สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะมาดูนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนได้ 51 การเงินนะคะ ตำแหน่งที่2ได้ 50 ตำแหน่งต่อมา <coughs> สหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องได้ 08 ตำแหน่งต่อมาพันธุได้ 91 ปุตตะนะคะ ได้ 42 ได้ 24 ขออภัยค่ะ ตำแหน่งต่อมาอลิ อลิได้ 53 นะคะ ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิได้ 39 นะคะ มรณะได้ 71 สุภะได้ 99 กัมมะได้ 78 ลาภะได้ 84 วินาศได้ 40 ค่ะ เรามาดูตั้งแต่ชิ้นแรกตำแหน่งตัวตนได้ 51 51 เขาบอกว่าในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ดังนั้นอาจที่จะมีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนคู่คิดที่ดี หรืออาจที่จะพบปะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ ใครที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจ มากันในลักษณะของการเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็น คนรักได้นะคะ ทีนี้ในตำแหน่งนี้เขาบอกว่าสำหรับใครที่ มี ชอบศึกษาเรียนรู้ก็มีเกณฑ์ของการที่จะศึกษาเรียนรู้ ในสิ่งที่ตัวเองชอบในศาสตร์ที่ตัวเองใช่นะคะดังนั้นนะถ้าเกิดว่าบางคนบอกอ้าวฉันไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรใดๆก็ตาม ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณโดยเสน่หานะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล้วเมตตารักใคร่มองว่าคุณเป็นคนเก่งมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีวิชาความรู้หลากหลายนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจัดว่าดีถูกอกถูกใจเข้าตากรรมการในโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วการเงินคุณจะเป็นอย่างไรการเงินได้50เขาบอกการเงินได้50มีเกณฑ์ของการที่จะได้รายได้นะคะลาภผลรายได้ได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบง่ายๆหรือบางทีก็บอกว่าได้มาจากการที่เรียกว่า <coughs> เราอาจจะต้องมีความกระตือรือร้นมากสักนิดนึงแต่ในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้เราจะมีเกณฑ์ของการได้ ลาภผลรายได้มาจากการฟลุก นะคะหรือการที่ได้อะไรมาอย่างง่ายๆแต่ว่าก็มีเกณฑ์ของการที่จะต้อง จับจ่ายใช้สอยหมดไปกับการที่เราจะต้องคอยดูแลคอยให้การช่วยเหลือหรือถูกมองว่ามีเงินถูกมองว่าเป็นคนจิตใจดีสามารถพึ่งพาได้ดังนั้นก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณดังนั้นนะเขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ถ้าคุณไม่เป็นฝ่ายช่วยเหลือคนอื่น คุณก็จะเป็นฝ่ายที่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ประมาณนี้มากกว่านะคะบางคนก็อาจที่จะถูกมองว่ามีเงินก็จะต้องโดนคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือแต่บางคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ขัดสนช่วงนี้ลำบากไม่รู้จะทำยังไงดีหาทางออกไม่ได้เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือได้แต่การช่วยเหลือของผู้ใหญ่เขาก็จะต้องดูตามเหตุตามผลตามความเหมาะสมนะคะหรือบางคนนะคะบางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องการเรียนบางคนที่มีลูกที่เรียนหนังสือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยถ้าลูกใครบางคนที่บางคนอาจจะหมดไปกับลูกบางคนอาจจะหมดไปกับหลานนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการที่ เปิดเทอม ไม่ใช่ปีการศึกษาที่เขากำลังเริ่มรับสมัครเรียนบางคนก็อาจจะลูกเริ่มเข้าอนุบาลบางคนก็อาจที่จะเริ่มเข้าป.1 บางคนก็อาจที่จะเริ่มเข้าม.1 เข้าม.4 นะคะหรือบางคนก็มหาลัยเพราะฉะนั้นนะมันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องมีเกณฑ์ของการที่จะต้อง ไปเสียค่าเทอมนะคะ ไปจองที่เรียนกันละ ต้องไปเสียค่าเทอม ต้องไปซื้อเสื้อผ้าซื้อหนังสือเตรียมไว้เพื่อที่จะบางคนที่เข้าเริ่มเรียนใหม่ๆ ก็ต้องซื้อเตรียมแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนซัมเมอร์กันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะของการที่จะต้องหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนในครอบครัวคนที่ตัวเองรักนะคะ <coughs> ตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้องต้องพี่น้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะคะ ได้08เขาบอกว่า08ในที่นี้ต้องดูว่าพี่น้องสำหรับชาว ราศีตุลหรือลัคนาตุลใครที่ไม่มีพี่น้องที่ถัดจากคุณลงไป อันนี้ก็ข้ามไปดูที่เพื่อนฝูงนะคะ เป็นช่วงของการที่ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยในที่นี้เขาบอกว่าด้วยคุณเป็นคนที่รักพวกพ้องพี่น้องเพื่อนฝูง คุณอาจที่จะต้องยื่นมือเข้าช่วย นะคะ เป็นช่วงจังหวะของการที่ มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย มีเกณฑ์ของการที่จะต้องดูแลกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ08ถึงบอกถึงการที่ว่าเพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ขอความช่วยเหลือจากเรา หรืออาจที่จะเราเป็นคนรักพวกพ้อง อะไรที่ยื่นมือเข้าช่วยได้ คุณก็จะเป็นฝ่ายยื่นมือเข้าช่วย ดังนั้นนะในตำแหน่ง 08 เนี่ยถ้ามามองถึงเรื่องยวดยานพาหนะ หรือว่าการเดินทางไปติดต่อธุรกิจที่จังหวัดใกล้ๆนะคะ สามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ เขาบอกว่ายวดยานพาหนะเป็นอย่างไรได้ 08 เขาก็บอกว่าอาจจะไปมีปัญหาตามทางได้ ดังนั้นใครที่ใช้รถกลางเก่ากลางใหม่ ก็ต้องควรเช็คเครื่องเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง ไม่ว่าจะลมยาง ไม่ว่าจะ น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องใดๆต่างๆ เพราะฉะนั้นเข้าศูนย์ไปตรวจให้เรียบร้อย อย่าเข้าอู่นะ อย่าเข้าอู่ซ่อมบางคนคิดว่าโอ๊ยแค่เดินทางไปต่างจังหวัดใกล้ๆแค่นี้เข้าอู่ใกล้บ้านแล้วกันขี้เกียจไปศูนย์ขี้เกียจขับรถไปไกล คุณก็จะเจอประเภทที่ว่ากลับไปก่อน เดี๋ยวถึงคิว เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว เช็คเสร็จแล้วจะโทรไปตาม แล้วโดนถอดอะไร โดนเปลี่ยนอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องระมัดระวังว่า ถ้ามันเป็นรถมือสอง เราไปซื้อสมมติว่าเราไปซื้อรถมือสองอันนั้นโดนยำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าอู่ก็คงไม่เป็นไรละ มันไม่มีอะไรให้ยำละ แต่ถ้าเราเป็นรถที่กลางเก่ากลางใหม่ แต่มันเป็นรถมือหนึ่งมาตั้งแต่รุ่นที่เราซื้ออย่างเงี้ย เราควรเข้าศูนย์ ไม่ว่ายังไงเข้าศูนย์ อย่าเข้าอู่ ต่อให้สนิทกันนะ บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะไว้ใจได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าเราไปติดต่องานจะสำเร็จไหม08เขาบอกว่า เราจะต้อง อาจที่จะต้องมูซะหน่อยก่อนไปถึงจะสำเร็จ ถ้าไม่มูก่อนไปเนี่ย ถ้าเราไม่ใช่คนที่เขาถูกอกถูกใจก็ไม่สำเร็จนะ ต้องบอกก่อนเลย ถ้าเราเป็นคนที่เขาถูกอกถูกใจอยู่แล้วตั้งแต่ทีแรก เขาจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเราเป็นคนของเขาอะจะพูดอะไรก็แลดูง่ายไปหมดแต่ถ้าเขาไม่ถูกอกถูกใจเราเราอาจจะเจอคู่แข่งเราอาจจะเจอ เราอาจที่จะพูดแล้วเขารู้สึกว่าฟังไปเฉยๆแต่ไม่สนใจที่จะ ไม่สนใจสิ่งที่เราไปนำเสนอเขาอาจจะมีคนที่เขาสนใจอยู่แล้วก็ได้นะคะตำแหน่งต่อมา <coughs> พันธุได้91 91ในที่นี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัว คนในครอบครัวของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ในครอบครัว จริงๆรักกันไหมก็รักกันดีอยู่นะแต่เพียงแต่ว่า มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างแย่งกันโดดเด่น ในเรื่องความคิดในเรื่องการทำงานในเรื่องการที่เรียกว่าฉันเก่งกว่าฉันแน่กว่านะ ฉันมีความชำนาญฉันรู้คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนไม่มีใครยอมใคร เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาหรือเกิดมีการเถียงกันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้ ยอมแตกหักนะ เพราะว่าฉันก็คิดว่าฉันเก่งฉันก็คิดว่าฉันแน่ดังนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย โดยเฉพาะ กับ โดยเฉพาะลูกกับแม่ต้องบอกเงี้ยลูกกับแม่เหมือนไม่ลงรอยกันเหมือนไม่ยอมกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถามว่ารักไหมยังไงก็รักอ่ะ เป็นพ่อเป็นแม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันหยุมหยิมมันรู้สึกน่ารำคาญอะไรก็ไม่รู้นิดๆหน่อยๆทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ประมาณนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องบางทีก็ขุดเอาเรื่องเก่าขึ้นมาพูดแต่มันก็จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความห่วงใยของคนในครอบครัวแต่ต้องบอกก่อนนะว่า อาคารที่อยู่อาศัยของผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองอยู่นะคะโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดามแนะนำนะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลให้คุณน่ะ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเพื่อให้ชีวิตพบแสงสว่าง เพื่อให้กิจการหรือธุรกิจหน้าที่การงานของคุณน่ะก้าวหน้าได้มากกว่านี้แล้วก็ใครที่มีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้าน ก็ถ้าตอนก่อนปีใหม่คุณทำความสะอาดแล้วอย่างที่มาดามว่าก็ไหว้ท่านซะหน่อยสวดคาถาบูชาพญานาค จะส่งเสริมให้ก้าวหน้าไปได้ยิ่งกว่านี้นะคะอะไรที่มันไม่ดีหรือมันมีเคราะห์กรรมใดๆที่จะเกิดขึ้นเขาจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณนะคะตำแหน่งต่อมาปุตตะปุตตะได้ <coughs> 24 24ในที่นี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีไหมมีนะคะ อาจจะได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านายหัวหน้างานได้โดยเสน่หานะคะเจ้านายหัวหน้างานอาจจะผลักดันคุณแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นนะสำหรับใครที่ทำงานประจำโอกาสดีๆโครงการใหม่ๆมีมาให้คุณได้ท้าทายความสามารถแน่นอนนะคะเพียงแต่เราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารักเข้าไว้พูดจาให้แบบว่า ฟังดูแล้วหวานหูไม่ใช่พูดแบบ โอ้พอเราถือว่าสนิทเราจะพูดยังไงก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะทีนี้ในตำแหน่งเนี้ยถ้ามามองถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสด วันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนแห่งความรักเพราะฉะนั้นคนโสดไม่โสดนะจะเจอเหมือนในตำแหน่งตัวตนเลยคนโสดจะไม่โสดแล้วนะจะได้สละโสดจะเจอคนถูกอกถูกใจและพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วจะเข้ามาในลักษณะของการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันพูดคุยกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะอาจจะตะมุตะมิกันไปพูดจาน่ารักน่าฟังไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่านะก็ต้องดูกันไปนานๆดูกันไปให้ดีๆก่อนอย่าเพิ่งไปรีบพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งล่ะยิ่งวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักเนี่ย คนที่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงของการที่ พัฒนาความสัมพันธ์กันลึกซึ้งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการที่จะมีคู่ครองเข้ามาแบบถูกอกถูกใจกันเลยแหละถ้าใครที่ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณอาจจะเจอคนที่ดูดีมีฐานะนะคะแต่ถ้าเกิดชอบคนที่เด็กกว่าคนที่เด็กกว่าก็จะต้องมีนิสัยเหมือนผู้ใหญ่ อาจที่จะมีความเป็นผู้นำ มีนิสัยใจคอของการที่เรียกว่า ชอบสั่งชอบบงการแต่มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวถึงแม้จะเป็นเด็กก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวถึงจะดีนะคะตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆในการทำงานหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีไหมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ได้53 53ในที่นี้เขาบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรน่ะไม่มีหรอกนะคะ อุปสรรคติดขัด จะมีเกิดขึ้นไหมจริงๆแล้วเนี่ยอุปสรรคติดขัดน่ะมันจะมีเกิดขึ้นได้มันมาจากตัวเรา ถ้าตัวเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่บวกไม่ชนอุปสรรคติดขัดหรือการขัดแย้งต่างๆจะไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับเพศเดียวกันมันจริงๆแล้วมันเป็นแค่เพียงเรื่องน้อยนิดเขาอาจจะมาจู้จี้จุกจิกมาบงการเรามาสั่งนู่นสั่งนี่หรืออาจที่จะแบบว่าจุกจิกกับเราไปสมดทุกเรื่องมากเกินไปถ้าเราแบบฟังแล้วเอาหูทวนลมฟังแล้วปล่อยผ่าน จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยต้องบอกก่อนแต่ถ้าเกิดว่าฟังเรารู้สึกว่ามันน่ารำคาญจังเลย บวกสักหน่อยดีกว่าไหมไม่ดีนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ดีมันจะเท่ากับว่าตัวเราสร้างปัญหาให้กับตัวเราเองเจ้ากรรมนายเวรไม่มีเราก็จะต้องเผาๆตัวเราลงไปซะดีกว่าอย่าไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรใหม่ขึ้นมานะคะตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีครอบครัวแล้วได้39 39ในที่นี้เขาบอกว่า ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัวหรือไปห่วงว่าเขาจะเจ้าชู้ไหมนะคะเขาไม่เจ้าชู้หรอกเขาก็จะยังอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการบ้างานแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าไม่เป็นเราก็จะเป็นเขาละที่จะขี้หึงขี้หวงคิดไปเองหวาดระแวงไปเองอารมณ์แปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่ายจากการที่ไม่แน่ใจเลยว่าเอ๊ะไม่ค่อยมีเวลาให้เนี่ยแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์ก็ที่จะถึงเนี่ยดูไม่โรแมนติกเลยดูเหมือนไม่เฉยไม่สนใจเลยเขาอาจที่จะยุ่งกับงานจนลืมว่าอันนี้คือวันวาเลนไทน์เขาก็จะคิดว่ามันแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นจริงๆมาดามก็เป็นคนแบบนั้นนะไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องวันวาเลนไทน์เพราะว่ามันจะวันไหนก็ตามคุณจะมารักกันมากแค่วันวาเลนไทน์วันเดียวเหรอจริงๆนะต้องการความไอ้ที่มันไม่ใช่วันวาเลนไทน์ต้องการความรักมากแค่วันนั้นอะแล้ววันวาเลนไทน์รักน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ไอ้ที่เหลืออีก364วันน่ะที่มันไม่ใช่วันวาเลนไทน์รักฉันให้มากๆไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์มากจนกระทั่งทำให้ผิดใจกันบางทีเราต้องดูว่าเขากำลังหาความมั่นคงให้กับครอบครัวอยู่หรือเปล่าหรือไม่บางทีถ้าเราต้องการความโรแมนติกบ้างเราก็ต้องพูดว่าเอ้ยมันจะวันอะไรแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เขานึกขึ้นได้ว่าเออใช่เนาะมันจะวันวาเลนไทน์แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยเหรอว่ามันจะวันอะไรไม่สนใจเลยเหรอไม่มีอะไรพิเศษบ้างเลยเหรอไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ตามบางครั้งคุณต้องดูด้วยว่า คู่ครองของคุณเขาบ้างานหรือเปล่านะคะในตำแหน่งนี้ถ้ามามองเจ้านายเจ้านายเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานอารมณ์แปรปรวนง่ายถ้าได้ลูกน้องที่ขยันนะคะถ้าคุณเป็นคนขยันเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณคือคนของเขาเขา จะปกป้องคุ้มครองคุณแน่นอนใครที่จะมาแตะแตะไม่ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจ ทำอะไรแบบ เรื่อยๆเฉยๆงานที่มอบหมายไปก็ไม่เสร็จตรงตามกำหนด คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เขา สนใจหรือคนที่เขาจะผลักดันนะเพราะฉะนั้นน่ะ เจ้านายชอบคนมีความกระตือรือร้นชอบคนเก่ง ชอบคนที่จะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในการที่จะ ทำงาน แล้วเขาจะผลักดันคุณส่งเสริมคุณนะคะส่วน ศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยมีไหมในที่นี้ถ้าเราทำตัวเฉยๆไม่บวกไม่ชนอยากทำอะไรทำไปเราไม่ตั้งรับ เราไม่ได้ตั้งรับเราไม่สนใจเลยด้วยเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แต่เมื่อไหร่ที่เราพร้อมบวกพร้อมชนเขาก็พร้อมที่จะชนกับคุณเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะถ้าเราหยุนหยวนยอมยอมเขาก็จะเฉยเฉยหยุนหยวนยอมยอมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าไปยอมไปหงอเขาคืออยากจะพูดก็พูดไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปฉันไม่สนใจเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ <coughs> ตำแหน่งต่อมามรณะนะคะมรณะได้71 71ในที่นี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนให้ระวังเกี่ยวกับสายตาโดยเฉพาะจอประสาทตาข้างขวานะคะหรืออาจจะระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆภูมิแพ้ผิวหนังสาเหตุมาจากการนอนไม่หลับนะมันจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแพ้ภูมิตัวเองภูมิแพ้เป็นพิษระมัดระวังสำหรับใครที่กลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันนอนไม่ค่อยจะหลับจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ภูมิแพ้เกิดขึ้นระวังโรคที่จะมาจาก กรรมพันธุ์อย่างเช่นไขมันอุดตันเส้นเลือดก็ต้องระวังไขมันไม่ได้มาจากกรรมพันธุ์แต่โรคเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะ สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะคะแต่ถ้าเกิด ผู้ที่สูงอายุแล้วอย่างเช่นอายุ ถ้าผู้หญิงมันฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะในช่วง40เริ่ม40เนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่วัยทองก้าวเข้าสู่วัยทองปัญหาเรื่องสุขภาพจะมานะคะส่วนถ้าเกิดผู้ชายก็ประมาณ50เพราะฉะนั้นอ่ะมันตรวจสุขภาพบ้างจริงๆถ้าใครที่ตรวจแล้วสุขภาพบางคนก็ยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่แต่ถ้าใครที่มีกรรมพันธุ์โรคเหล่านี้อย่างที่มาดามพูดอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งควรตรวจเอาไว้เผื่อว่าตรวจเจอโดยบังเอิญก็จะสามารถควบคุมได้ทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องมาไอ้นั่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้เป็นทุกข์ใจซะเปล่าๆนะคะ <coughs> 71ในที่นี้เขาบอกว่าไม่มีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกนะไม่มีเกณฑ์ของการที่จะมีอุบัติเหตุนะ การจากลาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังไม่มีนะคะทีนี้ตำแหน่งต่อมาสุภะได้99เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังไม่มีนะคะมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหมือน เรามีนะเหมือนเราจะมีเหมือนเราจะได้แต่มันไม่ได้เป็นเพราะเราเจอคู่แข่งเราเจอคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีที่เหนือเราหรืออาจจะ ไปเจอคนที่มีเส้นใหญ่กว่าเรามันจึงทำให้ตอนนี้เราต้องอยู่นิ่งๆไปก่อนยังไม่สามารถก้าวหน้าได้ยังไม่สามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้คู่แข่งค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องกระตือรือร้นตลอดเวลาท้อไม่ได้ มันจึงทำให้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะก้าวหน้าก้าวไกลได้แต่ถ้าคุณไม่ท้อคุณพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ บอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเหนือคนอื่นได้ ในที่นี้เขาบอกว่า อย่าท้อแท้อย่าหมดกำลังใจซะก่อนถึงแม้ช่วงนี้จะดู drop ๆไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสดังเหนือผู้อื่นได้ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ 78นะคะ78ในที่นี้เขาบอกว่าการงานของคุณเนี่ยใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการ เขาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีในสายงานของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานเรียกว่าทำงานแล้วรู้สึกมีความสุขทำงานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากอยู่ที่เนี่ยยาวๆเลย มันมีเพื่อนสนิทมันมีคนรู้ใจมันก็เลยกลายเป็นว่าการงานของคุณก็มีโอกาสมั่นคงมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนของชาวราศีตุลทำอะไรก็ตามต้องมีความกระตือรือร้นแบบเสมอต้นเสมอปลายทำอะไรก็ตามต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังทำให้ประสบความสำเร็จแล้วมันจะไปถึงเป้าหมายที่คุณคาดคิดเอาไว้ในที่นี้เขาบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆนะคะจากเจ้านายจากหัวหน้างานได้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณนะอาจจะเจอลูกค้าที่ดีแล้วก็ลูกค้าไปบอกต่อทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเติบโตในด้านธุรกิจได้เพียงแต่เราต้องรู้จักว่าเอาอกเอาใจพูดจาหวานหูเข้าไว้ทำให้ลูกค้าประทับใจในการบริการของเรายิ่งจะทำให้เขาไปบอกต่อได้คุณก็จะมีโอกาสเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะตำแหน่งต่อมาราภะโชคลาภโชคลาภได้84 84ในที่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีโชคลาภแต่ถ้าจะมีโชคลาภสำหรับคนที่เป็นนักเล่นอดไม่ได้ยังไงฉันก็เล่นถ้ามีโชคลาภต้องบอกเลยนะว่าเป็นทุกขลาภเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโชคลาภเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไม่ว่าจะงวดวันที่1ไม่ว่าจะงวดวันที่16หรือบางคนเดี๋ยวนี้มีกันแทบทุกวัน ต้องบอกเลยว่ามันเป็นทุกขลาภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรก็ตามที่เป็นลาภลอยเข้ามาปุ๊บจะมีเรื่องเสียเงินนะคะมันเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า เรื่องลาภลอย เรื่องอะไรได้มาแบบฟุกๆมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะตำแหน่งต่อมา <coughs> ตำแหน่งวินาศเรามาดูที่ศัตรูลับๆก่อนศัตรูลับๆทำอะไรได้ไหมทำอะไรเราไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่เราอ่ะ มี backup ที่ดีหรืออาจจะหมายถึงคำพูดคำจาของเราเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยข้ามผ่านอุปสรรคหรือศัตรูลับๆต่างๆที่จะไปคอย พูดยุแย่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจแต่เราสามารถที่จะใช้คำพูดในการที่จะ ไม่ใช่ไปพูดแก้ต่างแต่มันเป็นคำพูดหรือเป็นการกระทำที่ทำให้คนมองว่าเอ้ยไม่เห็นจะจริงเลยอย่างที่เขามาพูดจะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนสำหรับใครที่มีคดีความก็มีเกณฑ์ที่จะชนะคดีส่วนใครที่ไม่มีคดีความก็พยายามอย่าให้มันมีเกิดขึ้นจะดีกว่านะคะ ความทุกข์ใจสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะคุณจะพูดอะไรก็ตามคิดให้ดี อย่าคิดปุ๊บพูดปั๊บ ไตร่ตรองวิเคราะห์พิจารณา ให้รอบคอบในคำพูดของคุณก่อนว่าพูดไปแล้วคนฟังจะรู้สึกอย่างไรเราอาจจะใช้คำพูดที่เราคิดจะพูดเนี่ยคิดในใจพูดกับตัวเราเองว่าเอ้ยถ้าเราฟังว่ามีคนมาพูดกับเราแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงถ้าเรารู้สึกว่าโอ้มันไม่โอเคเลยมันแย่มันไม่ดีเลยเราอย่าไปพูดกับใครเพราะว่ามันจะทำให้คุณอะ เดือดร้อนเพราะคำพูดได้ แต่ถ้าถามถึงว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลต้องบอกเลยนะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะคำว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอุ้ยฉันแก่ตัวยิ่งแก่ยิ่งรวย งั้นไม่ต้องเตรียมพร้อมทำอะไรมากก็ได้เพราะยังไงเดี๋ยวพอแก่ตัวเราก็จะรวยไม่ใช่ เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณยิ่งแก่ยิ่งรวยเป็นเพราะความขยันความกระตือรือร้นนะคะถ้าใครที่ขยันใครที่มีความกระตือรือร้นใครที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนใครที่รู้จักในการวางตัวเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสยิ่งแก่ยิ่งรวยแน่นอนนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โดมิโนนะคะทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวเช็คดวงดูว่าในตั้งแต่ต้นปีเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมชีวิตของคุณจะมีอุปสรรคติดขัดในเดือนไหนบ้างจะมีเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีในเดือนไหนบ้าง ทัก inbox มาดูดวงกันได้นะคะหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ